สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่สามเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ แนวทางในคลิปนี้ค่ะ เป็นแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของพระอาจารย์แล้วเขาว่าเป็นหกขาตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ มาต่องวดพระอาจารย์เล่าได้เฮ็ดขันน้ำมนต์เมื่อคืนนี้ช่วง อ่าเที่ยงคืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ ในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวเลขพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรในที่ทุกคนผู้มีโชค มีโชคทั้งโชคเล็กโชคใหญ่โชคน้อยโชคกลาง
ค่ะ
โอ้ย ก็คือก็ทำน้ำมนต์อยู่
อ๋อค่ะพระอาจารย์
สมาธิ จิตสงบก็ทำน้ำมนต์
ค่ะ
บอกเลยกันเลยบอกเลยบอก
บอกเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยค่อยพูดทีหลังเนาะ
ได้ค่ะ
เออโชว์ โชว์เนิ่นๆมันจะได้ คนดูเยอะๆนะ
จ้า
เดี๋ยวก็ได้รายได้เยอะ แต่คนดูน้อยมันได้รายได้น้อยเด้
คนคนดูหลักร้อยนี่บ่ได้อิหยังเลยล่ะค่ะพระอาจารย์
โอ้เป็น หลวงตาไม่ต้องออกหรอก อย่างน้อยก็สองพันขึ้นเลย เนาะ
ค่ะพระอาจารย์
เออ ถ้าได้ถ้าได้เป็นพันนี่ได้เท่าไหร่ เนอะ
อ๋อ คืออ่ารอสรุปอีกเทื่อนึงวันที่สิบสามนะคะพระอาจารย์คะ
เอาเอาเลขน้ำมนต์
จ้า
งวดประจำที่สิบหก รายจะออกพรรษาแล้วฟังให้ดีที่ทั่วประเทศ กดติดตามอาจารย์กุมารทองตุกมังเวก รับโชครับลาภ รับรวย ผู้ใดดู ผู้ใดฟังเสียงอาจารย์แล้วก็ บางคนก็จำได้เด้อาจารย์กุมารทอง ก็เลข น้ำมนต์เมื่อคืนนะ
ค่ะ
เลขที่ ออก ส่วนประจำที่สิบหก เลขที่ออกมา เก้า ห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ค่ะ
ล่างศูนย์ห้า
ล่างศูนย์ห้าค่ะ
กันเด้อ อันนี้เลขน้ำมนต์นะ
ค่ะ
สามตัวสองตัว ห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อโลดอย่ารวย
ค่ะ
แล้วก็เลขที่ กันก็ มีเลข สองสี่
สองสี่ค่ะ
เออ แล้วก็สามห้า
สามห้าค่ะ
หกเก้าแค่นั้นแหละ
หกเก้าค่ะ
เออซื้อล่างซื้อบนเด้อแค่นั้นแหละ ก็สรุปวันที่สิบสาม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งฟันคอยเลขฟันด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเลขน้ำบน เลขน้ำบนในแล้วคงที่นะ เมื่อคืนก็ฟันดีอยู่
ค่ะ เมื่อคืนฝันว่าจังไหนคะพระอาจารย์คะ
ฮะ
ฝันว่าจังไหนคะเมื่อคืนนี่ค่ะ
เมื่อคืนฝันมาได้ได้หรอก มีแต่ผู้หญิงเอามาให้เนี่ย
โอ้ค่ะ
เออฝันดีอยู่
ค่ะ
ผู้หญิงเป็นเลขสี่เด้
ค่ะ
ระวังระวัง ให้วิ่งให้วิ่ง วิ่งห้ากับสี่เด้องวดนี้
วิ่งห้ากับสี่ค่ะ
เออวิ่งห้ากับสี่ ใจโลด อืม วิ่งห้ากับสี่รองสามเขียนด้วย
รองสามค่ะ
เขียนลงให้ที่พิจารณา
ค่ะ
เมื่อ เมื่องวดที่แล้วก็ ไม่ต้องกลับเลยหกห้าเต็มเต็ม
ค่ะ
เนี่ยหกห้า ไอ้นี่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าลีนันบนกลับเด้อ
ค่ะ
แต่ สามห้าไม่ต้องกลับ
อืมสามหายบ่ต้องกลับนะคะ
สามห้า เอ่อสองสี่สี่สองนี่กลับเด้อ
ค่ะ
เออหกหกเก้าเก้าหกหกกลับ กันไว้นะ
จ้ะ
เออ แค่นั้นแหละลูกละ
อืม ค่ะค่ะพระอาจารย์
เลขวินน้ำมนต์แม่นเนี่ยลูกเด้อ
ค่ะ
แต่งวดเมื่อกี้มัน มันออกห้าเก้าเก้าห้าใช่ไหม
ค่ะ
เลขน้ำมนต์ไอ้ลาเขียนอย่างงี้ เลขเลขเก้านี่มันจะเป็นเลขหกดิ
ค่ะ
หก แล้วหลวงตาจะให้ เอ่อ หกศูนย์ห้า ห้าหกศูนย์อะไรอย่างงี้
หกศูนย์ห้าป่ะคะ
สามตัวนะ
อ๋อกลับ
เออ มันมัน
ค่ะ
โยมต้องอธิบายให้เขาว่ามันกลับหัวนะ
ค่ะ
อาจารย์กันไหนไกลกันให้แล้วนะ
จ้ะ
กันให้แล้วทุกทางไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
ว่าไม่ถูก เดี๋ยวค่อย วันที่สิบสามวันพ่อหลวงค่อยฝันก่อนอีกเทื่อนึงจะไอ้นาไอ้นางลาลาลงที่ไอ้
จ้ะ
สรุปนะ
จ้ะ
เออใกล้ๆหน่อยจะสรุปมันจะมันดี
ค่ะ
อันนี้อันนี้ปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย คนคนเขาอย่างนี้มันดีเขาจะดูเขาจะจะเตรียมตัวไว้
ค่ะ
เตรียมตัวก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนเลงเตรียมเบงก่อนจะรับโชค
ค่ะ
อาจารย์กุมารทองก็ เอ่อ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยหลับเพราะว่าทำน้ำมนต์เสร็จก็ นั่งสมาธิก็โทรไปบอกโยม ว่าบอกคุณครู
ค่ะ
คุณครูว่าจะถูกคุณครูเลี้ยงเด็กน้อยนะ
ค่ะ
เลี้ยงเด็กน้อยในวัด ที่โน้นที่ร้านใจที่ ใกล้เขมร เขียนไม้แล้วจะกระซื้อไม่ซื้อหรอกครู
ค่ะ
แล้วก็ บอกบอกญาติโยมหลายคนอยู่บอกพ่อที่เอาข้าวมาส่ง อาตมาในวัดน่ะ
จ้ะ
เพิ่นบอกเพิ่นบัวแต่ไปนะ เพิ่นบัวแต่ไปมาไปวันปุ๋ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เลยบอกบ่ได้ซื้อเอ๊ะซ้ำบอกไม่บอกไม่เยอะเลยบอกบอก
อืมค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์กับหกห้าแค่นั้นเลย
ค่ะ
ไม่เยอะ วันนี้ก็อาจารย์ก็ปันดี รับประกันคุณภาพเลย
ค่ะ
รับประกันบนไปก่อนรับประกันเลย
ค่ะ
ถ้าใครไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่เขา เออเราไม่ได้บังคับกัน
ค่ะ
ดวงใจดวงมัน น้ำขึ้นให้รีบตัก ตอนน้ำจะลัดให้ตักไม่ทัน โบราณเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อ่า บางคนก็พูดมาก อ่าพูดมากผักบุ้งหลงเหลงนอนเองเนาะ
<laughs>
<laughs> พูดมาก พูดอวดตัวเองอวดโอ้เลข นู่นเลขนี่ แต่อาจารย์ไม่เคยอวดนะ
ค่ะ
ที่อาจารย์ไม่เคยอวดใครไม่เชื่อก็ช่างครูบาอาจารย์ไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่โยมคนไหนไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไม่ทำบุญก็แล้วแต่เขา เอ่อได้แล้วก็ทำบุญ อ่าโบได้แล้วก็ทำบุญทำกุศล ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อใครหรอกเพื่อตัวเองแหละลูก
ค่ะ
เออเพื่อตัวเองเหรอแล้วเราก็กลัวตัวเราเลยปู่ย่าตายายของเราเนี่ย
ค่ะ
เออไม่ใช่เพื่ออาจารย์กุมารทองนะ
ค่ะ
เนี่ย เพื่อตัวเองทำอะไรก็เพื่อตัวเอง นรกสวรรค์มีในนรกนะ สวรรค์อยู่ในองค์นรกอยู่ในใจ เขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
เออเออนี่ไอ้ ในที่มีดีอยู่ตัดออก ลูกหลานก็สอนให้ทำในศีลมันก็มีประโยชน์
ค่ะ
ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะลูกหลานเด้อ
จ้า
แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติ
จ้า
ทุกปีตราตรี
ค่ะ
อ่าขอให้มีมินพระมินพระครบเคลียมีโชคมีโชคทุกคนเนอะ
จ้า
คนที่ดูคลิปนี้ที่ติดตามก็ให้โชคดีเด้อ
จ้า
วันนี้ทั้งถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
อ่าก็ให้ติดตามมันที่ติดตามต่อไป
จ้า
ตอนต่อไป
ค่ะ
อ่าโชคดีมีโชคมีลาภไปแล้ว
จ้า ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการนะคะ พระอาจารย์สาธุค่ะ
โชคดีโชคดี
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะ พี่น้องคะงวดนี้นะคะอ่าพระอาจารย์เราวิ่งหาสี่สามค่ะสามนี่เป็นตัวร่อง ชุดนี้เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์นะคะ พี่น้องคะสำหรับขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์งวดที่ผ่านมานี่เขาหกขาตรงๆนะคะงวดนี้นะคะ พระอาจารย์เราก็ได้มาเก้าห้าศูนย์กับศูนย์ห้านะคะ พี่น้องคะเก้าห้าศูนย์กับศูนย์ห้านะคะ ส่วนหกห้าศูนย์กับหกศูนย์ห้านี่กันไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพระอาจารย์เราก็เลยกันไว้นะคะหกห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ห้านะคะ แล้วก็สองตัวพระอาจารย์เรากันที่สองสี่สามห้ากับหกเก้านะคะ พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะ พี่น้องคะอ่าเมื่อวันที่สิบสามค่ะ พระอาจารย์เราสิมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเดี๋ยวสิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะสำหรับมื้อนี้ก็แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางวันนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ